ได้ตำแหน่งนี้ไปครองค่ะ นี่แหละค่ะก็เป็นโฉมหน้าของสาวงามฝรั่งเศส
ครับ
ที่ได้รับตำแหน่ง Miss Universe ประจำปี 2016 ไปครองนะคะ แม้ว่าจะมีการประกวดกันในต้นปี 2017 แต่ว่าตำแหน่งนี้คือปี
ครับ
2016 ก็คือไอริส มิทเทแนเป็นสาวงามวัย 23 ปีจากประเทศฝรั่งเศสค่ะ ครองมงกุฎนางงามจักรวาลเป็นคนที่ 65 และเธอก็ถือว่าเป็นนางงามจักรวาลคนที่ 2 ของประเทศฝรั่งเศสด้วย ตั้งแต่ปี 1953 ถือได้ว่าเป็นประเทศที่มีสถิติได้รับตำแหน่งสูงสุดเป็นประเทศที่ 6 จากทั่วโลกด้วย อันดับหนึ่งยังคงเป็นสหรัฐอเมริกาที่มี Miss Universe มากที่สุดอยู่นะคะ ส่วนรองชนะเลิศอันดับหนึ่งที่ยืนอยู่ด้วยเมื่อสักครู่นี้ก็คือนี่ค่ะเฮติ และก็ถือเป็นประเทศเป็นครั้งแรกของประเทศเฮติที่เข้ารอบการประกวดได้ ส่วนรองชนะเลิศอันดับ2ก็คือตัวเต็งจากประเทศโคลัมเบีย และสาวงามจากประเทศไทยอย่างน้องน้ำตาลชลิตาส่วนเสน่ห์ก็ผ่านเข้ารอบ 6 คนสุดท้าย แต่ว่าที่ผ่านมาเราจะเห็นได้นะคะว่าน้องน้ำตาลเนี่ยแสดงศักยภาพได้ดีที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการร่วมกิจกรรมการเดินในชุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชุดว่ายน้ำชุดราตรีและชุดประจำชาติ Jewel of Thailand ที่แม้จะไม่ได้คว้ารางวัลมาฝากแฟนๆชาวไทย แต่เธอก็แสดงเอกลักษณ์ความเป็นไทยได้อย่างสมบูรณ์แบบโดยในรอบ 6 คนสุดท้ายคำถามที่น้องน้ำตาลได้รับก็คือ ใครเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เธอเคารพตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน จะสังเกตได้เลยนะคะว่าน้องน้ำตาลเนี่ยมีน้ำตาคลอเบ้า และก็ทักทายทุกคนเป็นภาษาฟิลิปปินส์หลังจากนั้นก็ตอบว่าบุคคลนั้นคือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชหรือว่าในหลวงร.9 ที่ตั้งแต่เกิดมาก็เห็นพระองค์ทรงงานหนักอย่างไม่ย่อท้อมาโดยตลอด หลังจากนั้นพอตอบเสร็จก็ขอบคุณเป็นภาษาฟิลิปปินส์เรียกว่าตลอดระยะเวลาร่วมเดือน น้องน้ำตาลได้แสดงศักยภาพทุกๆด้าน และก็ถือเป็นตัวแทนประเทศไทยที่น่าภูมิใจค่ะ แม้ว่าครั้งนี้จะไม่ได้รับรางวัลติดไม้ติดมือกลับมา แต่ก็เชื่อว่าเธอได้ชนะใจคนไทยทั้งประเทศแล้วค่ะ